ค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ ครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ใครที่เกิดครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนก็ Happy Birthday ด้วยนะคะทุกคน ชาวราศีพิจิกพลังงานเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไร Divine Universe อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน ชาวราศีพิจิก สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นใบแรกเลย เด็กถือเหรียญ คุณรอโอกาสอยู่ คุณกำลังสร้าง คุณกำลังโฟกัสการเงิน คุณกำลังโฟกัสโอกาส คุณกำลังพร้อม เหมือนคุณกำลังเตรียมพร้อมละในสิ่งที่คุณรอคอย เตรียมพร้อมกับโอกาสที่จะมาถึง เตรียมพร้อมกับความสำเร็จ เตรียมพร้อมกับการเผชิญกับอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมพร้อมกับการที่คุณจะได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างในชีวิตที่ทำให้คุณได้เติบโตมาก เก้าเหรียญนะคะ สิ่งที่สะท้อนถึงตอนนี้คือความจริงแล้วก็ความสุขในปัจจุบันนะคะ แล้วก็โอกาสบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา เรียกได้ว่าอาจจะเป็น รออดใจรอนิดนึงนะคะ เป็นช่วงจังหวะ timing ที่คุณจะรู้สึกว่าผ่านพ้นช่วงเวลา สิ่งที่ลบๆไปได้นะ เพื่อเฉิดฉายสู่ความสำเร็จ เฉิดฉายสู่ในทิศทางใหม่ของชีวิต นี่คือเก้าเหรียญ นี่คือความเชื่อมั่นมั่นใจ แล้วก็ความชาญฉลาด ความ ความสุข แล้วก็การเติมเต็มในตัวเองในทุกๆรูปแบบ เรียกได้ว่าก็ สวยแบบ สวยหรือว่าโสดแบบมีเสน่ห์นะคะ โสดแบบมีทุกอย่างพร้อมนะคะ พร้อมที่จะได้แบบเปิดโอกาสเปิดความรักให้ได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ แต่การพบเจอพบรักก็ต้องบอกว่ายังไม่ต้องรีบร้อน ทุกอย่างต้องชะลอ ใจเย็นๆให้ช้าลง เพราะคุณอาจจะต้องมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่เห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นจงมั่นใจในคุณค่าของตัวเองไว้ เก้าเหรียญคือคุณค่า คุณค่าของชีวิต คุณค่าของความรักคุณค่าของความรักที่มองอะไรที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น มองเห็นความเป็นจริงมากขึ้น อาจจะมีสิ่งลบๆที่เข้ามารู้สึกว่าเกาะกวนเรา หรือว่าบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า อืม ต้องใจเย็นก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าเลือก หรือว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ หรือว่าช่วงอีกแบบปีหน้าเช่นกันนะคะ ชาวราศีพิจิกคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ จงมั่นใจในตัวเอง เสน่ห์ของคุณ คุณสามารถที่จะแบบว่าได้พบเจอผู้คนนะคะ หรือว่าสร้างมิตรภาพใหม่ๆในความสัมพันธ์ และก็ได้เจอคู่ที่ดีด้วย ต้องบอกแบบนี้นะคะ เจอคู่ที่เติบโตไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกว่าห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์ ชาวราศีพิจิก เชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ สามถ้วย เตรียม พบเจอกับความสุขที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ เหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะแบบหาความสุขให้กับตัวเอง หรือว่ากลับมาโฟกัสตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจ การเติบโตในทิศทางในด้านอื่นๆของตัวเองนะคะ เชื่อว่าช่วงเวลาแห่งความสุข อะไรที่เป็นมิตรภาพดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในโอกาสต่างๆที่กำลังจะเข้ามาด้วย สามดาบนะคะ เดวิล แล้วก็สามดาบเกิดขึ้น อย่างอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันเหมือนกับว่ายังไม่ใช่ timing ถึงในในเรื่องของการแบบ โฟกัสความรักแบบจริงจังเลย เหมือนกับว่าต้องกลับมาแบบดูใจ มารักตัวเอง มาใส่ใจตัวเอง มาใส่ใจ แล้วก็ใส่ใจหัวใจ กลับมารักตัวเองเคารพ แล้วก็ให้เกียรติตัวเองมากๆนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักที่ดีกว่า ระวังความขัดแย้ง ระวังความวิตกกังวล ระวังอะไรบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าเก้าเหรียญคือการที่เราเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่อะไรบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายและใจเย็นมากขึ้น ก่อนที่จะก้าวสู่สเต็ปต่อไป หรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจในสิ่งนั้นๆ เพราะว่าคุณอาจจะมีมุมมองใหม่ๆที่เปลี่ยนไป เติบโตมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น มีเป้าหมายใหญ่มากขึ้น หรือกำลังจะทำในสิ่งสิ่งนั้นให้มีความ ความสดใหม่ แห่งความสุข ความสดใหม่ของ ของ เอ่อ ความสุขสนานในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เดิมๆนะคะ เบื่อๆก็ได้เช่นกัน The Tower ระวังความใจร้อน หรือระวังอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวสิ่งที่ไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่า Devil สามดาว แล้วก็ The Tower มันมีบางอย่างที่แบบที่เราเก็บไว้นานๆ มันอาจจะระเบิดเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น control พลังงานของตัวเองนะคะ ใส่ใจพลังงานของตัวเองมากที่สุด ทุกคนต้องมีสติมีสมาธิกับตัวเองในช่วงนี้ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นและ control ตัวเองไว้นะคะ นับหนึ่งให้ถึงพัน The Sun สวยงามมากเลยนะคะ ขึ้นคู่กัน The Tower กับ The Sun คุณกำลังมองชีวิตใหม่ในทิศทางใหม่ๆ หรือว่าทิศทางแตกต่างไปหรือเปล่า ถ้าใช่แสดงว่าคุณกำลังก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ของชีวิตก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ความสุขอิสรภาพใหม่ๆ เส้นทางความรักครั้งใหม่ หรือหลุดพ้นออกจากสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ไปสู่สิ่งใหม่ๆ นี่คือ The Sun อดทนใจเย็นอีกนิดหนึ่งนะคะ อีกไม่นานเกินรอนะ คุณจะอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะตัดสินใจแล้ว ถึงเวลาที่จะแบบว่า ออกจาก comfort zone ของตัวเอง ถึงเวลาที่จะได้ทำอะไรเป็นตัวของตัวเอง ถึงเวลาที่จะได้สู่อิสรภาพแห่งความสุข แล้วก็ความสบายใจจริงๆนะคะ The Sun คือ ความสุขสนาน แล้วก็ความ ความสดใส แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเอง อิสรภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง สี่เหรียญการวางแผนนะคะ เชื่อว่า คุณกำลังใช้ ความเป็นตัวเองในตอนนี้เวลานี้เพื่อ control ตัวเอง เพื่อตัดสินใจบางอย่างใหม่ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพื่อเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ และเพื่อลดอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่สำคัญออกไป เพื่อเติมบางสิ่งอย่างที่ป้องกันความเสี่ยงในอนาคต อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะ การเงินการงานสุขภาพ การเรียบเรียงลำดับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็การที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้บางอย่างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น บางสิ่งก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายตัวเองมากขึ้น เราอาจจะมีความกังวลวิตกกังวลนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เราหมกมุ่นในสิ่งลบๆมากเกินไป ผ่อนคลายด้วยการวาดรูป ผ่อนคลายด้วยพลังงานธรรมชาติ The Magician Power อยู่ที่คุณ ตราบใดที่เรานิ่งและ control ตัวเองได้ เราจะผ่านพ้นในสิ่งสิ่งนั้นไป เราจะรู้สึกว่ามีมีความแข็งแกร่งภายในใจตัวเองมากขึ้น มีสติกับตัวเองมากขึ้น อดทนและเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อผ่านพ้นไป แล้วก็ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น สงบคือความสุขของคุณ หรือความสุขของคุณอยู่ที่อยู่กับการตื่นเต้นหรือเปล่านะคะ ตื่นเต้นกับธรรมชาติ ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังมองหาและกำลังขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายไปสู่สิ่งใหม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น timing ใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คือ timing ที่มีคุณค่ามากๆที่คุณกำลังได้เรียนรู้ความอดทน ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยค่ะทุกคน ต้องบอกว่าการใส่ใจสุขภาพ การกลับมาเคารพและรักตัวเองสำคัญมากๆ คุณกำลังเผชิญกับอะไรที่เป็นความท้าทายใหม่ๆ แล้วก็การการก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณมีพรสวรรค์ คุณมีพรแสวง คุณมีความสามารถ คุณมีความถนัด แล้วก็ความรู้ความสามารถมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนั้นจะทำให้คุณต่อยอดไปสู่เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของการเติบโตด้วย และเชื่อว่านี่ถึงเวลาของการโยกย้ายแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วก็การวางแผนบางอย่างที่กำลังจะชัดเจนและเกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่า เชื่อว่าอะไรใหม่ๆในอนาคตและโอกาสกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน และนี่คือ take what you need pay what you can การที่เรากำลังนิ่งและ control กับตัวเอง มันจะได้เห็นความแตกต่างบางอย่างที่เกิดขึ้น และเห็นมุมมองการตัดสินใจใหม่ๆเกิดขึ้น รู้ใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้กับการเติบโตมากขึ้น หยิบจับอะไรง่ายขึ้น รู้สึกเห็นอะไรบางอย่างชัดเจนมากขึ้น เวลาที่เรา control เวลาที่เรานิ่งกับตัวเองนะคะ ปัญหาสิ่งที่เป็นอยู่กำลังถูกแก้ไขปรับเปลี่ยนคลี่คลายสู่ในทิศทางทางออกนะคะ ในเรื่องราวนั้นๆ และเชื่อว่าไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าอะไรกำลังสะท้อนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรก็ตาม ทุกอย่างจะผ่านพ้นไป เชื่อว่าบางอย่างผ่านพ้นทำให้เราได้พบเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่า หรือทำให้เราแบบเติบโตมากขึ้น อัศวินดาบนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวตนของคุณ นี่คือสัญญาณของชัยชนะ คำตอบจะมา การสื่อสารกำลังจะเกิดขึ้น การเผชิญหน้ากับสิ่งสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น ความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเชื่อว่าอัศวินดาบคือชัยชนะและความสำเร็จจริงๆที่คุณกำลังเผชิญกับความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อในสัญชาติของตัวเอง เชื่อในสัญชาติที่คุณกำลังรู้สึกว่าจังหวะนี้แหละคือใช่เลย ลุยเลย ลุยเต็มที่ คือต้อง ต้องเหนื่อย ต้องเหน็ดนะ สี่ไม้เท้าถึงจะประสบความสำเร็จ ต้องลอง ต้องลุย ถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ ถึงจะรู้ว่า เอ๊ะ มัน มันจะเป็นไปในสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่านะ มันจะทำให้เราเติบโตทิศทางใหม่หรือเปล่านะของชีวิต หรือว่าเรากำลังแบบหาความสุขหาการเติบโตหาความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่เป็นจริงของชีวิตจริงๆ หรือว่าคุณกำลังค้นหาช่วงเวลา timing ในจังหวะช่วงอายุของตัวเองด้วย เพราะว่าหลายๆท่านมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ในช่วง หลายๆหลายปีนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็นี่คือชัยชนะความสำเร็จแล้วก็การเฉลิมฉลองจริงๆ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกจริงๆนะคะ เพราะว่าราชาถ้วย พลังงานแห่งน้ำอยู่แล้ว ชาวราศีพิจิก เชื่อว่าเซนส์สัญชาตญาณของคุณกำลังทำให้คุณได้ตัดสินใจเลือก แล้วก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางที่ดีกว่า สู่ความสุขความสำเร็จที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ The Chariot สวยงามมากๆ นี่คือข่าวดีจากแดนไกลทางไกล นี่คือชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เติบโตนะคะ หน้าที่การงานการเงินชัยชนะจริงๆค่ะ หรือว่าข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่าคุณกำลังมีการวางแผน plan ในเรื่องราวของการเดินทางไกลนะคะ หรือว่าการได้แบบโยกย้ายสู่ในทิศทางของ ความ ความสุขในทิศทางในด้านอื่นๆของชีวิตนั่นเอง เก้าดาบ เจ็ดดาบนะคะ วางแผนดีๆค่ะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายนะคะ ทุกอย่างกำลังประสบความสำเร็จแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน อัศวินเหรียญแล้วก็อัศวินดาบ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ และเชื่อว่าการเดินทางบ่อยๆ ก็จะต้อง control นะคะทุกคน รอบคอบแล้วก็วางแผนใจเย็นๆนะคะ เช็คข้าวของเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนอาจจะมีการหลงลืมหรือตกหล่นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็อัศวินดาบเกิดขึ้นสองใบ เจ็ดดาบ เก้าดาบ ผ่อนคลายความวิตกกังวลความเครียดนะคะ ให้สบายๆ แล้วก็ดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายนะคะ ทุกคนในช่วงนี้พลังร่างกายของเราต้องแข็งแรงเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ต่อสู้กับอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และเชื่อว่า trust เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ Ask your angel คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณนะคะ ได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการตัดสินใจ ในตัวเองอยู่นั่นเองค่ะ และก็เชื่อว่านี่คือสัญญาณของ โอกาสครั้งใหญ่กำลังจะมานะคะทุกคน นี่คือไพ่ที่หล่นออกมานะคะ สวยงามมาก ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น perfect timing จังหวะชีวิตครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มองหาสัญชาตญาณสัญญาณบางอย่างภายในตัวเอง แล้วก็ in the near future ในอนาคตอันใกล้นี้ คุณจะได้เผชิญกับความสำเร็จการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การสื่อสารบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาค่ะ